JAMESCOM Channel
สวัสดีครับ ไปดูกันครับกับคำถามที่สมาชิกนะครับ ถามมาว่าเอออยากรู้ว่าเปลี่ยนชื่อ นะฮะเปลี่ยนชื่อตัวเองเนี่ยหรือใส่เบอร์โทรใส่อะไรก็ตามเนี่ย สำหรับไลน์เนี่ยนะครับเพราะว่าแต่ละห้องเนี่ย เผอิญว่า อาจจะมีห้องที่ทำงานนะครับ ต้องการให้ระบุเป็นชื่อจริงนะครับ หรือว่าตำแหน่งนะฮะหรือว่าเบอร์อะไรประมาณนี้ทำได้ไหมนะครับทำได้ครับ แต่ว่ากติกาตัวนี้มันต้องเป็นห้องที่เป็น Open Chat ครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าห้องไหนเป็น Open Chat นะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ มาเปรียบเทียบกันระหว่างห้องธรรมดากับห้องที่เป็น Open Chat นะครับ ก่อนอื่นเราไปดูที่หน้าหลักเราก่อน แล้วก็ต้องรู้ก่อนว่าเราอะชื่ออะไรนะครับ เดิมทีผมใช้ชื่ออะไร ผมใช้ชื่อว่า Dark JAMESCOM เห็นไหมฮะ รูปก็เป็นอย่างนี้ นะครับ ก็มีคำถามมาว่าเราจะเปลี่ยนได้ไหม เราเปลี่ยนชื่อได้ไหม ก็ไปที่โปรไฟล์ครับนะครับ กดที่รูปเฟืองแล้วใช่ไหมครับ ไปเปลี่ยนรูปได้เลยฮะ ก็ไปกดปุ่ม ตรงนี้ฮะ รูปนี่ครับ ไปเปลี่ยนรูปนะครับ ก็ไปเลือกเอาว่าจะถ่ายรูปสดๆเลยไหมอันแรกนะ หรือว่าจะไปเลือกรูปหรือวิดีโอไง นะครับ หรือกำหนดอวตารเองนะครับ ก็จะมี ให้เลือกนะฮะ เป็นรูปการ์ตูนที่ที่อาจจะมีสำเร็จแล้วอะนะ ใช่ไหม อ๋อ สร้างอวตารได้ด้วยนะ โอเค แล้วก็ ให้เรามาเปลี่ยนชื่อตรงนี้ครับนะ กดกดกดแล้วเปลี่ยนชื่อได้เลยครับ ตรงนี้นะ ชื่อเห็นไหมฮะ เปลี่ยนชื่อได้เลย ถ้าเปลี่ยนตรงนี้เนี่ย ทุกห้องนะฮะ ทุก ไลน์นะครับ เรียกว่าไลน์เรานี่แหละคือการเปลี่ยน มันก็จะเปลี่ยนตามชื่อหลักนะ นี่ชื่อหลักเรา มันก็จะเปลี่ยนหมดเลยนะครับ หรือเรียกว่าเป็นชื่อเริ่มต้นก็ได้นะ ตัวนี้เป็นชื่อเริ่มต้น แต่ถ้าเรา ไม่อยากยุ่งกับมันเนี่ยนะครับ ไปใช้วิธีอื่นครับ ไปใช้วิธีอื่นนะ เห็นรูปเฟืองนะ เราไม่ยุ่งนะครับ ถอยออกไปนะครับ รูปเฟืองนี้เราไม่ตั้งนะครับ มาหน้าแชทหน้าที่สองครับ รูปข้างล่างนะครับ เห็นนะฮะ และเราก็ไปห้องที่เราต้องการคุยนะครับ ถ้าห้องธรรมดาเปลี่ยน เปลี่ยนไม่ได้นะฮะ ห้องธรรมดานี่เราก็มาดูหน่อยว่า เราจะตั้งค่าอื่นๆได้ไหมนะครับ เอ่อ มันเป็นชื่อกลุ่มนะครับ ชื่อกลุ่มเราเปลี่ยนมันก็ กลุ่มชื่อกลุ่มก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับ ทุกคนก็จะเห็นตามนั้นที่เปลี่ยนนะครับ หรือเราเปลี่ยนรูปนะฮะ เปลี่ยนรูปของห้องนะครับ คนอื่นก็จะเห็น รูปนั้นตามเราด้วยเช่นกันนะครับ คือปรับปุ๊บก็กระทบถึงทุกคนนะครับ ทุกคนเห็นและใช้ร่วมกันนั่นเองนะครับ จึงไม่เหมาะนะนี่เป็นแบบห้องธรรมดานะครับ ห้องธรรมดาก็ประมาณนี้แหละนะครับ ดูยังไงดีเอ่ย เพราะสังเกตเนี่ย ข้อสังเกตก็คือจะมีอัลบั้มครับ สามารถเก็บอัลบั้มได้นะฮะ ดูรูปดูวิดีโอได้ อันนี้คือรูปและวิดีโอย้อนหลังที่ยังพอดูได้ใน ไลน์ นะครับ ส่วนอัลบั้มนี้คือเราเข้าไปเก็บรูปบันทึกไว้นะ หรือโน้ตได้นะครับ หรือโน้ตได้นะฮะ อัลบั้ม สำหรับในกลุ่มได้และทุกคนก็สามารถลบอัลบั้มได้ด้วยนะครับ ลบอัลบั้ม เราเป็นคนอัพแต่คนอื่นอาจจะแอบลบก็ได้นะครับ มันจะมีอัลบั้มครับ สังเกตตรงนั้นเลยฮะ ส่วนถ้าเป็นออกจากห้องธรรมดาก่อนนะครับ ห้องธรรมดานี่ดีอยู่อย่างนะ อ่า มันคุยสบายๆ ไม่ คุยไม่สุภาพก็ได้นะฮะ หรือจะเป็นภาพ โป๊ภาพอะไรมันก็ไม่ลบให้เรานะ แต่ถ้าเป็น Open Chat ครับ มันจะผิดกฎชุมชนครับ ก็คือมันจะมีการตรวจสอบคำไม่สุภาพก็จะถูกบล็อกถูกแบน จนถึง เราทำผิดเกิน ก็จะถูก งดพิมพ์หนึ่งวันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ และภาพที่ส่งถ้ามัน มีความไม่เหมาะสม ภาพนั้นก็จะ ก็จะหายไปเลยนะ จะถูกลบไปเลยนะครับ เรียกว่ามีการตรวจสอบมีกฎของชุมชน ควบคุมอยู่นะครับ Open Chat นั้นก็คือ เอาตัวอย่างนะ นี่เลยห้องการเมืองนี่ก็แล้วกันนะครับ ให้เข้าไปดูที่สามขีดด้านขวามือนะครับ ด้านขวามือเมื่อเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยเราสังเกตดูนะครับ จะไม่มีคำว่าอัลบั้มเห็นไหม ในนี้จะไม่มีอัลบั้มเลยนะครับ นั่นแหละเป็น Open Chat แล้วถ้าดูอย่างง่าย แล้วเราก็ไป ตั้งค่าอื่นๆครับ ไปตั้งค่าอื่นๆ ซึ่งเดิมอ่ะผมผมเองอ่ะ จะเป็นชื่อคำว่า Dark Gem Com และผมก็เปลี่ยนเป็นคำว่า โค้ชเจมนะฮะโค้ชเจมคอมนะครับ ในหลายๆห้องนะฮะในหลายๆห้อง คือเราเปลี่ยนห้องไหนมันก็จะเปลี่ยนห้องนั้นแหละนะครับสำหรับห้องนี้เดิมผมก็ ก็ปรับ จาก Dark Gem Com มาเป็นโค้ชเจม โค้ชเจมเจมคอมนะครับ ผมก็เลยเพิ่มมาเป็น เจมคอมหนึ่งฮะในแตะเลยครับ แล้วก็เปลี่ยนเลยครับ ผมก็ใส่เลขหนึ่งลงไปเห็นไหม เราก็สามารถเปลี่ยนรูปได้ด้วยนะ นะครับ ไม่สาธิตนะ เมื่อเสร็จแล้วก็ถูกต้องใช่ไหม นะครับ แล้วก็ถอยกลับใช่ไหม เมื่อเปลี่ยนตรงนี้ได้ตามที่เราชอบแล้วเนี่ย กดตรงนี้เปลี่ยนภาพได้ไหม ได้เหมือนกันครับ เออ กดตรงนี้ก็ได้นะครับ กดตรงไหนก็ได้นะครับ เปลี่ยนได้เหมือนกัน เปลี่ยนภาพที่ชอบให้เรียบร้อยนะครับ ห้องนั้นน่ะนะฮะ ห้องนี้เลยนะฮะที่เปลี่ยนแล้วเนี่ย เมื่อโพสต์อะไรก็ตามไปแล้วในนี้นะครับ อย่างผมโพสต์ไปปุ๊บเนี่ย มันระบาดนานแล้วนะครับ มันคนอื่นดูเห็นก็จะเห็นเป็น รูปของเราเลยครับ เป็นรูปที่เราเปลี่ยนเลยครับ แล้วก็ชื่อด้วยนะ หมายความว่าให้เราไปเปลี่ยน เราสามารถไปเปลี่ยนนะครับ เฉพาะห้องนี้เนี่ย ใส่ชื่อและยศตำแหน่งหรือเบอร์โทรก็ได้ครับนะฮะ ได้เลยแล้วก็เปลี่ยนรูปเป็นพนักงานของเราโดยที่ไม่ต้องใช้การ์ตูนก็ได้ครับ ซึ่งจะไม่ส่งผลกับห้องอื่นนะ ไม่ส่งผลกับห้องอื่น อ่ายังไงล่ะ มีอีกห้องหนึ่งครับ ทีมพันซับนะครับสำหรับยูทูบเบอร์นะฮะยูทูบเบอร์ที่เริ่มทำใหม่มือใหม่นะฮะก็มารวมกันในนี้ได้นะครับ ผมไปที่สามขีดนี่นะฮะสามขีดด้านขวามือนะครับ ผมยังคงชื่อเดิมอยู่ครับโค้ชเจมคอมเฉยๆครับนะหรือจะเปลี่ยนก็ได้ครับนะครับ โดยปกติถ้าเราเข้าห้องใหม่ๆเนี่ย มันจะมีมันอาจจะใช้รูปอื่นแทนก็ได้นะฮะใช้รูปอื่นแทนก็ได้ ซึ่งถ้าเราไม่ชอบเนี่ย ให้เราแก้ไขเป็นรูปของเราที่เราชอบนะฮะแล้วก็ตั้งชื่อนะ ตอนขณะที่เริ่มเข้าห้องได้เลยครับ นี่สำหรับคนที่เข้าห้องใหม่นะมันจะถามนะ เอาไว้ไปดูอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปใหม่ จะทดสอบทดลองว่าถ้าเราเข้าห้องใหม่ เราเปลี่ยนชื่อได้เลย แล้วก็เปลี่ยนภาพได้เลยนะในหัวข้อของการสร้างห้อง Open Chat ใหม่นะฮะวิธีสร้างห้อง Open Chat ใหม่ เพื่อรวบรวมสมาชิกของเรานะคือสร้างเองนั่นแหละนะเป็นหัวข้อใหม่ดีกว่านะฮะไปดูอ่ะไปดูที่ที่ผมทำนะครับอ่ะส่งภาพมาก่อน นี่ฮะ ดูผ่านไลน์เลยก็แล้วกัน ก็ผมเข้าอีกมือถือหนึ่งนะฮะ เราจะเห็นมือถือตัวเนี้ยนะโชว์ชื่อเลยว่าโค้ชเจมคอมเห็นไหม แล้วก็ไอคอนตัวโปรไฟล์เรานะฮะ เรียกว่าตัวอวตารเรานะครับ เป็นไงฮะ ตามนี้เลยชัดไหมครับ ส่วนอีกห้องหนึ่งเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เอ้ย อีกห้องหนึ่งเปลี่ยนแค่ใส่เลขหนึ่งเห็นไหมฮะ ไม่กระทบเห็นไหมครับ ระบาดนานแล้วนี่ตรงนี้เองที่ผมโพสต์นะครับ ที่ผมโพสต์จากมือถือตัวนี้นะฮะ แล้วก็ให้อีกมือถือหนึ่ง capture มาให้ดูซินะครับว่าคนอื่นจะเห็นยังไง เห็นเรายังไงบ้าง ก็เห็นตามนี้ครับ เจมคอมหนึ่งเห็นไหมฮะ นะครับ เปลี่ยนภาพก็ได้นะ เปลี่ยนภาพก็จะภาพก็จะแตกต่างกันทั้งสองห้องเลยครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมขอลบทิ้งก่อนนะ ยกเลิกข้อความ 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 โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ไม่เข้าใจหรือต้องการคำถามหรือวิธีทำแบบไหนอีกนะฮะ ก็คอมเมนต์มานะ เดี๋ยวยังไงผมจะทยอยสอนหรืออัปเดตรายละเอียดหลายๆเรื่องเกี่ยวกับ ไลน์ ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดีกว่านะฮะ เป็นการอัปเดตครับ ขอบคุณครับ